ยินดีต้อนรับสู่ออโตรัชช่องที่พาคุณเข้าสู่โลกของเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความสามารถสูงสุดในโลก นั่นคือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor จากสหรัฐอเมริกา เอฟ ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีและป้องกันภัยในอากาศ ซึ่งมีความสามารถที่ไม่เพียงแต่โดดเด่นในด้านการบิน แต่ยังเหนือชั้นในเรื่องขององค์การทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการรบแบบเครือข่าย เอฟ ยี่สิบสอง Raptor พัฒนาขึ้นโดย Lockheed Martin และ Northrop Grumman โดยมีภารกิจหลักคือการปกป้องอากาศเหนือดินแดนของสหรัฐอเมริกา และพันธมิตร เอฟ ยี่สิบสอง ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถทำการโจมตีภาคพื้นดิน และการป้องกันภัยทางอากาศได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นที่ยอมรับทั่วโลกคือความสามารถในการทำการบินที่เหนือชั้นด้วยระบบที่ทันสมัย การเคลื่อนที่ที่คล่องตัวและการโจมตีที่แม่นยำ ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เอฟ ยี่สิบสอง Raptor สามารถหลบหลีกเรดาร์และการตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้มันเป็นเครื่องบินที่มีความได้เปรียบในด้านการหลบหลีกจากการตรวจจับจากศัตรู การออกแบบของ เอฟ ยี่สิบสอง ใช้เทคโนโลยี stealth หรือเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องบินล่องหนต่อเรดาร์ทำให้มันสามารถทำการโจมตีจากมุมที่ศัตรูไม่สามารถตรวจจับได้ จึงเพิ่มโอกาสในการทำภารกิจอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งให้กำลังมากถึง สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค สองจุดศูนย์ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องบินลำนี้ยังมีความคล่องตัวในการบินที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งช่วยให้สามารถทำการโจมตีในทุกสภาวะอากาศได้ โดยมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร เมื่อเติมน้ำมันกลางอากาศ ระบบควบคุมการยิงของ เอฟ ยี่สิบสอง ใช้เรดาร์ แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตามและโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ระบบนี้ช่วยให้ เอฟ ยี่สิบสอง รู้ล่วงหน้าถึงการเคลื่อนไหวของศัตรูและเตรียมตัวสำหรับการโจมตีที่แม่นยำ ยิ่งไปกว่านั้น เอฟ ยี่สิบสอง ยังสามารถทำการรบในภาวะที่มีการสับสนทางคลื่นความถี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบเตือนภัยและการตอบโต้ด้วยการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ เอฟ ยี่สิบสอง ทำให้มันเหนือชั้นกว่าหลายหลายเครื่องบินรบในปัจจุบันมันมีระบบที่สามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่นการปล่อยคลื่นสัญญาณที่รบกวนการทำงานของเรดาร์ของศัตรู หรือการสร้างสัญญาณปลอมเพื่อหลอกล่อศัตรูให้โจมตีผิดเป้าหมาย ระบบป้องกันนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะปฏิบัติภารกิจและทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง สามารถดำรงอยู่ในสนามรบได้อย่างยาวนาน เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง มีประวัติการใช้งานในหลายๆสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่นการป้องกันภัยในภารกิจในอิรักและในสงครามต่อต้านการก่อการร้าย เอฟ ยี่สิบสอง ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินขับไล่เพื่อการโจมตีทางอากาศเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับการควบคุมพื้นที่ทางอากาศ ซึ่งช่วยให้กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกามีความได้เปรียบในทุกสถานการณ์การรบทางอากาศ เอฟ ยี่สิบสอง ได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินที่มีราคาสูง แต่ก็มีความคุ้มค่าในแง่ขององค์การป้องกันประเทศและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย โดยในปัจจุบันมีจำนวนเครื่องบินนี้ที่ใช้งานอยู่ในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา รวมถึงในพันธมิตรที่ได้ซื้อเครื่องบินนี้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในสนามรบทางอากาศ ในอนาคต เอฟ ยี่สิบสอง จะยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และยังคงเป็นต้นแบบของเครื่องบินขับไล่สเตลที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หากคุณชื่นชอบเครื่องบินรบที่มีเทคโนโลยีสูงและสามารถตอบสนองการรบในทุกสภาวะได้ อย่าพลาดที่จะติดตามเรื่องราวของ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor กับเราใน Auto Rush กดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจจากโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์